สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC แฟนคลับนะคะ ช่องอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยรำเพลินโชว์แล้วก็ FC แฟนคลับช่องครูลี JO วัน Official ก่อนอื่นก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เขามาชมเขามาให้กำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มีอีหยังสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้องฮู้บ่เอาละค่ะ ติดตามข่าวอีหลาน้อยเด้อนะคะ ตอนนี้อีหลาน้อยของเฮาได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะน้องฮู้บ่เกิดอะไรขึ้นถึงมีการเปลี่ยนแปลงมื้อนี้ก็สิเว้าถึงเถ้าแก่น้อยนะคะ เถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซื่นมาพบกันอยู่ลานยงสงวนเด้อพี่น้องเด้อคอนเสิร์ตอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะอ่าที่แรกเพิ่นว่าเวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะพี่น้องนะเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อวานครูลีก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าได้เปลี่ยนแปลงจากเวลา สิบ สิบสอง นะคะก็คือ สิบสี่ จุดศูนย์ศูนย์ น มาเป็นเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะพี่น้องคะที่ร้านยงสงวนกุ๊บนะคะพี่น้องคะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อวันที่ สามสิบ เป็นวันเสาร์ครูลีว่าคนตรงเต็มอะญะนะคะหนุ่มอุบลก็คงจะมานะคะหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละค่ะก็คือเราจะต้องไปหนึ่งวิธีการที่จะเข้าไปชมฟรีได้อย่างไรในบัตรชมคอนเสิร์ตเมื่อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยนะคะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเราก็จะได้เข้าไปชมฟรีมีสิทธิ์รับของรางวัลมูลค่ารวมแล้ว ห้าหมื่น บาทเด้อพี่น้องเด้อนะคะตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงเวลานะคะพี่น้องอีหลาน้อยเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็ว่าได้อีหลาน้อยนะคะก็จะไปให้พี่น้องได้ชมในเวลานะคะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะวันนั้นผู้ใดอยู่ใกล้เข้าไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อไปชมไปให้กำลังใจสาวน้อยรัตนาพรคนเก่งของเราหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะนี่พ่อเอกได้ไปกินกาแฟแล้วก็ออกมาประมาณตีสองตีสามมาถึงบ้านตอนเก้าโมงเช้าค่ะพี่น้องตบมือให้ นะคะ พี่น้องคือสิได้เออครูลีก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเป็นหยังมื้อคืนนะคะอ่าขอเท้าความมื้อคืนอีหลาน้อยแสดงอยู่ที่ตลาดโชคอำนวยนะคะ สมุทรปราการนะคะ ปรากฏว่าล้านแตกล้านแตกพี่น้อง เป็นหยังจังล้านแตกก็เพราะว่านะคะ คนเขาไปชมคนละ สองร้อย บาทนะคะ แล้วหมวดจุ๋มนะคะ ว่าจาอีหลาน้อยศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อพี่น้องเด้อปรากฏว่าร้านแตก พ่อหมวดจุ๋มก็ได้ทำมาลัยให้อีหลาน้อย สามหมื่น บาทตบมือให้หน่อย เยี่ยมนะคะ นอกจากสิดีใจนำอีหลาน้อยได้มาลัยหลายหลายๆพี่น้องคะของฝากของตอนก็หลายหลายๆพี่น้องเอ้ยนะคะบ่ว่าสิเป็นอ่ามะพร้าวปอกเปลือกอ่ามะพร้าวถอดเสื้อเป็นกล่องโฟมหนึ่งกล่อง เป็นของฝากเป็นตุ๊กตา เป็นของอยู่ของกิน เป็นปลาแต่ละชนิดแต่ละชนิดพี่น้องเอ้ยนี่เขาเอิ่นว่าความปังความดังของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยรัตนาพรของเรานะคะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะปลายฝนต้นหนาวสิว่าได้อีหลาน้อยมีแต่ความเพียบพร้อม เฮามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะนอกจากจะได้ของฝากของต้อนกลับมาถึงบ้านพ่อเอกก็จัดการให้เอาของลงจากรถนะคะแม่น้อยก็สั่งการเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็พ่อเอกสุดยอดสุดปังนะคะ นอกจากจะเป็นพ่อที่รักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไข พ่อเอกก็ยังเป็นพลขับ เป็นพ่อที่ทำมาไล่ให้ลูกอู้ยเฮ็ดได้สารพัดผู้ชายคนนี้นะคะอาจะเห็นว่าเรามีความดีแม่หน่อยก็เช่นเดียวกัน ความหักความแพง อีหลาหน่อยกลับถึงบ้านหอบฝันแล้วนะคะ พี่น้องคะกลับถึงบ้านหอบฝันแล้วนะคะ จากสีเป็นโปรอ่านอกจากอีหลาน้อยจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของอ่าสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะคะ อีหลาน้อยก็ยังมีงานอีกมากมายนะคะ พี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะอีหลาน้อยก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมนะคะ สู้อีหลาน้อยสู้นะคะ อีหลาน้อยมีหัวใจในเลือดนักสู้นะคะทำหน้าที่ของอ่ากองหน้าศูนย์หน้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นอกจากจะเป็นศูนย์หน้านอกจากจะเป็นกองทัพหน้าแล้ว อีหลาน้อยก็ยังเป็นลูกของพ่อบอสโจก็คือบอสน้อยของเรานะคะ พี่น้องคะน้องนาฮักน้องเป็นตาฮักเป็นตาอ่อนซ่อนนะคะ หลังจากนี้ตอนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ อีหลาน้อยก็จะได้พักหนึ่งวันนะคะ แล้วพรุ่งนี้อีหลาน้อยของเฮาก็สิเดินทางไปแสดงอยู่ไสพี่น้องหูบออีหลาน้อยของเราก็จะเดินทางไปแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องคะจังหวัดร้อยเอ็ดก็บ่ไกลเกินเอื้อมพี่น้องอยู่ใกล้ ก็ขอให้ไปให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาพรคนเก่งของเรานะคะอ่าอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องคะไปให้กำลังใจไปส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะเนาะเฮาก็ต้องไปเชียร์ให้น้องประสบความสำเร็จแล้วที่สำคัญพี่น้องเอ้ยอีหลาน้อยก็เอาเสือไปขายนำนอกจากสิซื้อเสือรัตนาพรแบรนด์แล้วพี่น้องยังสิได้ลายเส้นน้อยๆผู้ใดได้ลายเส้นน้อยๆนะคะก็จะมีโชคมีลาภนั่นคือความเชื่อความศรัทธาแล้วก็อีหลาน้อยเป็นคนมีวาสนามีบารมีนะคะพี่น้องคะเข้าแถวเด้อเวลาไปถ่ายรูปกับน้องจะได้จัดระเบียบสังคมจะได้รวดเร็วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคนนี่ไปถ่าอันถ่ายรูปไปท้าถ่ายรูปคู่กับอีหลาน้อยหลายแห้งอะหยะเด้อพี่น้องเด้อนะคะในวันพรุ่งนี้อีหลาน้อยก็แสดงอยู่ที่บ้านหนองยูงพระลานชัยอ่าตำบลหนองแวงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคนคนเก่งที่ได้รับโล่มาสองปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะสิ่งที่ครูลีนำมาเล่าก็อยากจะบอกให้พี่น้องทุกคนว่าน้องเข้มแข็งแล้วน้องก็เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอีหลาน้อยก็ได้ให้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อครูลีเสียมาปิดท้ายรายการครูลีสิอ่านให้พี่น้องฟังว่าอีหลาน้อยตอบได้จังใดได้ชัดเจนได้ถูกใจพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะคะขอบอ่าอีหลาบอกว่านะคะในความที่อีหลาน้อยเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นเด็กใสซื่อเป็นเด็กที่ไม่มีลับลมคมในกับใครอีหลาน้อยบ่เคยว่าผู้ใดอีนายอีหลาน้อยอยู่ในหัวใจของทุกคนนะคะอีหลาน้อยสิได้แสดงภาพยนตร์เรื่องคายโอแล้วก็จะได้ขึ้นจอแก้วในวันที่อ่าวันช่องวันสามสิบเอ็ดในเรื่องที่อ่าวันช่องวันสามสิบเอ็ดในเรื่องสงครามหมอลำนะคะเตรียมรับชมเตรียมให้กำลังใจเด้อผู้ใดจอแก้วว่าชัดรีบไปออกอันไม่มาเด้อพี่น้องสิได้จอใหญ่ๆสิได้ชมสมที่ว่าอยากชมอยากให้กำลังใจนะคะอีหลาน้อยก็ได้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุคนนะคะว่าประโยคสุดท้ายก่อนสัมภาษณ์นะคะอ่าสุดท้ายนี้นะคะอีหลาน้อยได้บอกว่าประโยคสุดท้ายก่อนจบสัมภาษณ์คุรีสีอ่านตัวนี้ให้ฟังสุดท้ายก็อยากจะขอบคุณพ่อๆและแม่ๆ เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่คอยสนับสนุนหนูมาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้วนะคะอ่าขอบคุณที่เคียงข้างหนูมาโดยตลอดถ้าไม่มีพ่อแม่ เอฟ ซี หนูก็จะไม่ถึงฝั่งฝันนะคะและนะคะก็มีแอดแท็กและว่าบางคนอาจจะคิดว่าเข้ามาหาหนูจะต้องมีเงินแต่เปล่าเลยอ่ามีถามว่ามีเงินให้น้องไหม คือหนูไม่ใช่คนหน้าเงินนะคะ ขนาดนั้นมาค่ะแอดแท็กอีก หาหนูได้พร้อมอ้าแขนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยค่ะอ้าวสุดท้ายท้ายนี้ครูลีขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ช่วยกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในช่องครูลี JO วัน Official ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านล้านเด้อค่ะ